มีคำถามปัญหาที่ตอนเนี้ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือ ระยะเวลาเหรอครับนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบเล่นส้นตีนส้นตีนอย่างมึงอย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงก็ได้แบบเฮียผมไม่รู้นี่เขาไม่ได้ระบุเวลาไว้นี่จริงปะล่ะ
ถูกแล้วก็จะแบบว่ามาแบบเฮ้ยผมมาแป๊บเดียวเองผมไม่ได้มีเจตนานะผมช่วยเพื่อนแต่ภาพที่มันออกมาก็คือส่งกองรวมกันถูกไหม
อ่า ถูกต้องผมไม่ได้มาแป๊บเดียวถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นอ่ะ
เอ้ยแต่ผมมาช่วยเพื่อนก็ผมไฟท์อยู่ให้ผมทำยังไงเนี่ยอันนี้คือช่องโหว่ที่ผมกำลังพูดถึงนะ
ถูกต้อง
ดีครับ
บางเขาเติมเฟสเซตวอยไปแล้วอะ
อะไรอ่ะเออ
เกือบหมื่นอะ
เซตใหม่เหรอ
เออโคตรสวยอะ
200ประมาณ200เลย200 บาทไทย อ่ะ10,000 10,000 10,000
อะไรเมื่อกี้เพิ่ง200ทำไมตอนนี้เป็นหมื่นแล้วอะยังไงดี
ภาษีมันแพงบอกเขาดิ
หมื่น รู้สึกเหมือน feel แบบทำงานคือทำงานจริงๆอ่ะ
แย่ครับ
นึกว่าปะมันไม่ได้แบบเล่นเกมอะ
เข้าใจครับ
และอีกอย่างคือตอนนี้ช่วงนี้ขี้แตกด้วย วันนี้ความจริงควรจะไปกินบ้านบิลลี่นะแต่ว่า
ยังไม่หายอีกเหรอครับ
มันถามว่าหายไหมมันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็ยังแบบเหมือนอาหารไม่ค่อยย่อยอ่ะไม่รู้เป็นมะเร็งลำไส้เปล่า
สรุปเป็นอะไรครับนะหายพิษเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสมมติไม่ได้ดีขึ้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปหาหมอละ
วันที่7วันที่ตรวจสุขภาพเลยนะ
อะไรนะ
ตรวจสุขภาพประจำปีวันที่7
ของมึงเหรอ
ครับ
มาละฝนเขาตกเขายังมาให้อ่ะมาดู
ในช่วงนี้ไม่เอ้ยเออไอ้บิลลี่
ขอบคุณคุณจิมครับซับเรียนที่2ครับอยู่กับแม่นันครับ
ผมต้องการคนกล้าอย่างมึง
ครับนะ
ไอแนวทางใหม่คิดว่าเป็นไงไอที่คุยไปเมื่อกี้
ก็ดีผมว่าก็ดีครับมันแก้ปัญหาเรื่องกักศพได้ไง ถ้าเกิดจะเล่นก็เล่นได้แต่แค่เสียเงินแค่นั้นเองอยากเอาชัวร์อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ดีแหละครับ เป็นอะไรใหม่ๆก็ลองดูก่อนครับถ้าไม่ดีก็ให้แก้ไข
คือมันพยายามที่จะทำคือพยายามที่จะวางแผนเพื่อ
เข้าใจว่านะแบบไม่อยากให้มัน section มันเกินพอก่อนพอ section มันเกินปัญหามันเยอะทั้งเรื่องตัว
เออ
bug ทั้งเรื่องไม่เห็นตัว ทั้งเรื่องนู่นนี่นั่นป่าไปเข้าใจอยู่ครับอันนี้รู้
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าอะไรรู้ป่ะคือตอนเนี้ยถ้าให้พุ่งตรงอะนะ วาดมา คิดมาสามแผนอะ มันก็วนกลับมาอยู่ที่ตรงเนี้ยคือมันต้องแบ่
อืม
งชุดอะคือจะไฟท์รวมกันอะมันไม่ได้มีปัญหา
คือตอนนี้พี่กำลังคิดว่าทำยังไงให้เขาไม่เล่นรวมกันถูกไหม
ถูกถูก
เพราะมันก็เป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้นะพูดตรงๆอ่ะ
ใช่คือแล้วอีกอย่างคือแนวทางของวอตมันชัดเจนมาตลอดคือเราให้สิทธิ์เขาเลือกด้วยไงเลือกที่จะเล่นอะ
อืม
ก็เลย
จะไปบังคับให้เขาแบบว่าไม่เล่นกักศพก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะ
ออกมาเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติมันเกิดความเสียหายอะไรเกิดขึ้นพวกเนี้ยมันก็ต้องมีแบบ มีค่าชดเชยที่มันเหมาะสมจากการเลือกของเขาด้วยอะเข้าใจปะ
อืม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  แต่ผมว่ามันก็ยังผมแต่
แล้วเพื่อนมึงเป็นไงเนี่ย
ผมว่าโอเคนะเพิ่มการเล่น
ผมว่ามัน แต่ ใช่แต่ผมมองว่ามันก็ยังมีช่องโหว่อยู่ครับแต่ผมยังพูดไม่ได้ไม่เต็มปากว่าช่องโหว่มันคืออะไรต้องรอสถานการณ์จริงก่อน
คือตอนเนี้ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับเวลาสถานการณ์อ่ะอย่างสมมติ เราอธิบายไปชัดเจนแล้วเราไม่ได้ระบุเวลาซึ่งการระบุเวลาเนี่ยมันจะทำให้เกิดการจับผิดนึกภาพออกไหม
ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาก็จะมีคำถามปัญหาที่ตอนเนี้ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือ ระยะเวลาเหรอครับนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบเล่นส้นตีนส้นตีนอย่างมึงอย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงก็จะแบบเฮียผมไม่รู้นี่เขาไม่ได้ระบุเวลาไว้นี่จริงปะล่ะ
ถูกแล้วก็จะแบบว่ามาแบบเฮ้ยผมมาแป๊บเดียวเองผมไม่ได้มีเจตนานะผมช่วยเพื่อนแต่สภาพที่มันออกมาก็คือศพกองรวมกันถูกไหม
อ่า ถูกต้องผมไม่ได้มาแป๊บเดียวถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นอ่ะ
เอ้ยแต่ผมมาช่วยเพื่อนก็ผมไฟท์อยู่ให้ผมทำยังไงเนี่ยอันนี้คือช่องโหว่ที่ผมกำลังพูดถึง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นกูถึงบอกไงว่าเราจะนับเฉพาะ ศพที่นิ่งแล้วหรืออีกฝ่ายหนึ่งล้มหมดแล้วแล้วกลายเป็นศพที่นิ่งแล้วเข้าใจปะ
ถ้าเป็นศพที่ถูกปล่อยที่พื้นแบบนี้ปะ เพราะว่าถ้าเป็นศพที่นิ่งแล้วอะในจังหวะที่ไฟท์อยู่มันก็จะถือศพวิ่งไปตีด้วยเลยแหละพี่
อืม คือถ้าเกิดว่าในจังหวะที่ไฟอ่ะ
และ เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นช่องโหว่อีก
คืออย่างนี้ที่กูบอกว่าที่เป็นศพที่นิ่งแล้วนั่นคือเจตนาที่จะกักนั่นคือบีบทางเลือกก็คือถ้าเกิดว่ามึงคิดจะ spare ศพไม่ว่ามึงจะอุ้มหรือมึงจะวางแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยู่กับที่นานโดยที่ไม่เกิดการ fight ขึ้นอันนี้คือมึงซวยแต่ถ้าเกิดว่ามึงจะ fight หรือมึงจะอะไรอย่างเงี้ยกูก็เปิดทางให้เขาเล่น
อืม อืม
โดยที่กูก็ไม่ได้นับตรงนั้น
อืม
แล้วอีกอย่างก็คือการไปเลยตำรวจเป็นคนถ่ายได้คนเดียวเพราะการฝั่งตรงข้ามมานั่งจับผิด
อ่าถูก
อันนี้คือคิดมาค่อนข้างดีแล้วแล้วก็ต้องลองดูเดี๋ยวปัญหาต่อมามันจะมีคืออะไรรู้ไหม ปัญหาต่อมาที่จะมีก็คือ หมอ
อืม
นี่ที่คิดได้เลยนะ หมอ
บอกทำไมครับ
ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกับการแบ่งให้ออกระหว่างถนนกับถนนดิน
อ่าถูก
เส้นแบ่งถนน
เดี๋ยวมันจะมีช็อตแบบครึ่งคันแบบนี้
อืม
แล้วพอด้วยความที่ภาพมันไม่ตรงด้วย เอ้ยหมอผมยังไม่ได้ขึ้นเขาเลยนะแค่ล้อแตะดินล้อเดียวเอง แต่ภาพหมอเห็นอีกแบบนึงก็เป็นปัญหาได้ เพราะมันจะมีคำว่าสายตาหน่วยงาน ซึ่งผมมองว่ามันจะเป็นปัญหาแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดแบบคนเจอคนที่มันแบบไม่ยอมด้วยอ่ะพี่เข้าใจปะ ก็เออเนี่ยเดี๋ยวจะไปลามไปถึง
เข้าใจ
OC เอาคลิปเอานั่นเอานี่มาดูอีกแล้วมันก็จะกลายเป็นดราม่าใหญ่
คืออย่างนี้ ที่เราแก้ปัญหาในลักษณะนี้ก็คือ ที่เราแบ่งประเภทชัดเจนเลยว่าหมอห้ามชน บนถนนเพราะบนถนนภาพไม่ตรงมีส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาแต่ถ้าเป็นบนเขา
อืม อืม
ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น
อืมถูก
เราเลยแบ่งออกมาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจความผิดพลาดพวกเนี้ย มันคุ้ม ที่จะให้เกิดขึ้นเข้าใจไหม
อืมเข้าใจ ก็คือง่ายๆพี่กำลังจะบอกว่าผลดีมันเยอะมันเยอะกว่าผลเสียถูกไหมล่ะ
ใช่
มันก็ต้องรอดูหน้างานว่ะผมว่าของนี้ ต้องรอดูไปก่อนแล้วเราก็พอเราเจอเราค่อยแก้ไขเอาพี่แค่นั้นครับเราทำอะไรไม่ได้ มันต้องรอเรานอกจากเราจะรอให้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราถึงจะรู้ว่าสถานการณ์แบบนั้นเราควรจะแก้ยังไง
มันส่วนมากนะถึงไต่ตองมาดีแค่ไหนนะเว้ยให้ถ้าหน้างานอ่ะถ้าหน้างานนะให้พูดตรงเลยนะที่ต้องเข้าไปแบบดูแลตำรวจทั้งตำรวจทั้งหมอไปช่วยเหลือเขาอะเพราะว่า
มันก็มีช่องโหว่อยู่ดี
เขาไม่ได้มีความเข้าใจใน gameplay เหมือนเรา
อืม
บางอย่างมันปล่อยได้ บางอย่างมันควรต่อได้ มันควรจะทำคือเราแก้ไขปัญหาตรงนั้นเพื่อที่จะไปต่อมันจบ
อืม
ก็ได้แค่ช่วยเขา ได้งานเพิ่มแต่ว่าก็ต้องค่าจ้างก็ต้องเพิ่มนะสองมื้อแค่นั้นแหละ อ้าวเงียบไอสัตว์เงียบ
ครับ ครับ มีครับ
นะ บางเขาเติมเฟสเซตวอยไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะเออ
เกือบหมื่นอ่ะ
เซตใหม่เหรอ
เออโคตรสวยอ่ะ
ไอสัตว์มึงส่งมาดูดิ
เข้าไปดูดิ
หมื่นแล้วหมื่นแล้วครับหมื่นแล้ว
โคตรโหดอ่ะ
หมื่นแล้ว
แล้วมัน limited
กูเป็นยังไงวะ
แล้วมัน limited ด้วยมันเป็นปลาหมึก
หมื่นแล้วหมื่นแล้ว
วอยอ่ะเฟสเซตวอยอ่ะ มันเป็นปลาหมึกเท่ๆเลย
ผมรอเดี๋ยวผมรอลาซอยนะ
7,800
ไปถ่ายรูปส่งให้ดูหน่อยดิบิลลี่
มันได้ถ้าเกิดเติมไป7,800ถึงบังใช่ปะมันได้หมดทั้งหมด4ตัวได้ไมเดนได้แฟนทอมแอสซัสซินได้ลาซอแล้วก็ได้เฟสเซตวอยเป็นอาคาน่าหมดเลย
นะดูเฟซผมดีกว่านะเฟซผมดีนะ
เออนะดูหน้าเฟซหน้าเฟซบัง
ไหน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 
เฟซผมอะ
พี่สวนผมอยากได้พี่
ให้กูให้มึงแล้วกูแดกอะไรอ่ะ เย็ดแม่ทำงานมานี่ไอ้เหี้ย ทำงานมานี่ช่วยหมดเลยนะช่วยหมดเลยนะไม่เหลือเหี้ยอะไรให้กูเลยนะ
เจ้าโคตรสวยอ่ะสวยจัดเลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยไม่ได้คุยกับน้องคนนี้นานแล้วว่ะเฟซมันชื่ออะไรวะอะไรนะ เควินอะไรสักอย่างหนึ่งเปล่าวะ เว้ย
เขาคุยกันตลอด
แม่งไอ้เหี้ยสุดท้ายกูก็เป็นได้แค่คนนอกว่ะจริงๆ
ไม่ใช่คนนอกครับ
เออว่ะเย็ดแม่แล้วแอดเป็นไงวะ
แอดเป็นแบบเหมือนซามูไรครับเท่อยู่เท่อยู่
อันนี้คือซื้อที่ไหนอะ
ซื้อที่ Battle Pass สมุดในเกม
เอ้ยมึงรอแป๊บนึงได้ไหมขอเข้าไปดูแป๊บนึง เอากูเข้ากูเปิดคอโต้แป๊บนึงนะ เออ อย่างนี้มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบ ฟังก่อน อย่างนี้มันมีช่วงเวลาที่แบบมันมีอะไรที่แบบไม่ควรจะพลาดมา เราต้อง นั่นแหละ ไม่มีอะไรครับ ต้องดูว่าเราจะคว้ามันไว้ไหม มันคือโอกาสที่คนอื่นเขาไม่มี
ช่วงเวลา โอกาสอะไร
เข้าตรงไหนนะบิลลี่
ตรงที่สมุดเลยครับตรงกลางเลย
หมุดอยู่ไหนอะ
สั่งซื้อ Battle Pass
แม่ มันมีฮีโร่ มันมีฮีโร่ร้านค้าเข้าชมเรียนรู้ arcade อันไหนอ่ะ
ไม่มันจะมีตรงกลางเลยพี่กดที่ปุ่ม home ก่อนมันจะเป็นสีแดงๆอ่ะ
อ๋อสั่งซื้อ Battle Pass
ใช่ซื้อเลเวล100ครับซื้อไปแบบเลเวล100เลย แล้วพี่ก็ซื้อเลเวลเพิ่มให้มันไปครบเวล485
เดี๋ยว ดูตัวอย่าง Battle Pass เหรอ Phantom Assassin ทำไมดูไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
วอยไอมันปล่อยมาแค่วอยตัวเดียวครับไอแฟนทอมลาซอแล้วก็ไอไมเดนมันยังไม่ปล่อยออกมาจะได้แน่นอน
เอาเหรอ
ถ้าเราซื้อถึงวอยยังไงเราก็ได้แน่ครับมันจะส่งเข้าไอเดียเลยถ้าเกิดว่ามันปล่อยมา
อุ้ย เท่าไหร่วะทั้งหมดไอ้บัง ทั้งหมดเท่าไหร่วะบัง
ผมใส่ไปหมื่นแล้วอ่ะ
ประมาณ200 บาทเธอ
หมื่น ปะหมื่น
แมนยูอานอนอยู่แล้วครับพลู
ร้อยบาทไทยหรือ200
สองใช่200 บาท
ผมไปหมื่นแล้วอ่ะนะ
บาทไทย
น้าอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแฟน
ว้าว
พี่สวนอยากได้พี่
โอ้โหกูเดาเองกูยังมีปัญหาอยู่เลยเนี่ยมึงได้ยินไหม กูให้มึงนี่กูโดนมันกระทืบแน่200ประมาณ200เด้อ200
<laughs>
บาทไทย
200
อ่ะ10,000 10,000 10,000
อะไรเมื่อกี้เพิ่ง200ทำไมตอนนี้เป็นหมื่นแล้วอะยังไงดี
ภาษีแพง
อืม
ขนาดหูฟังยังไม่อยากซื้อ
บอกเขาดิ
คือราคามัน 200แต่ว่า
ใหม่เลย
นี่ภาษีโดนภาษี
เหรอเขาว่าที่เราเอาเงินแต่ไปซื้อหูฟังใหม่ไหมอ่ะ
ใช่ หูฟังมันยังหยอดกาวได้ไงเธอแต่อันนี้มันรอไม่ได้
ถูกว่าถ้าเกิดว่ามันปิดขายแล้วไม่สามารถซื้อได้อีก
ฟัง
บอกเขาไปพี่
ไม่ใช่เราก็ไปร้านหูฟังหยอดสิ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยซื้อแม่งให้หมดเลย
ไม่ ได้อะ
โคตรไร้กาจอะนะบางนะเห็นไหม ไร้กาจจัดเห็นไหม
แน่นอน
นี่ถ้าไม่ติดว่าเกรงใจว่าเป็นแฟนนะกูซ้อมแล้วจริงๆซ้อม
ของอะไร
.a เฮ้ยแล้วมึงสรุปยังไงวะเนี่ย เรื่องไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะ
ดูเหมือนกันครับมา
ปวดหัวปวดประสาทว่ะเดี๋ยวไปเช็คก่อนไปเช็คบ้านก่อนเดี๋ยวไว้คุยกันเว้ย
ไงครับ
เฮ้ยไอ้ส่วนกลาง มีใครเป็นอยู่ส่วนกลางบ้างตอนนี้